สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินที่เจ้าของใจดีนะคะ สามารถให้ผ่อนได้ยาวนานถึง 12 งวดเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่ได้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ไว้เกือบเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินที่เจ้าของใจดีนะคะ สามารถให้ผ่อนได้ยาวนานถึง 12 งวดเลยนะคะ ก็เป็นที่ดินที่สามารถจะผ่อนจ่ายได้ภายใน 1 ปีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่ได้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ไว้เกือบเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะ ก็เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองแจ้งใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดิน ที่ อยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอบัวใหญ่นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะที่มีลักษณะ2ช่องจราจรนะคะก็มีความกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรนะคะก็รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางเข้าออกได้ค่ะเป็นที่ดินที่มีไฟฟ้ามีประปาและมีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กับหมู่บ้านชุมชนเลยนะคะก็อยู่ระหว่าง2ชุมชนใหญ่เลยนะคะก็ อยู่ใกล้กับ หมู่บ้านเลยนะคะอยู่ติดกับบ้านหนองแจ้งใหญ่นะคะก็ สำหรับถนนด้านหน้าแปลงนะคะก็เป็นถนนที่เชื่อมมาจากถนนหมายเลข 6030 นะคะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักนะคะทางหลวงชนบท 6030 ก็เป็นเส้นจากอำเภอบัวใหญ่ไปยังอำเภอคงนะคะของเรานะคะก็จะไปยังถนนลาดยางเส้นหลักได้ถึง2ด้านเลยนะคะจะมาจากฝั่งนู้นก็จะมาทางบ้านหนองแจ้งใหญ่นะคะก็ห่างไปก็400 เมตรก็จะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักเส้น 6030 นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะ เข้ามาทางบ้านยาคาได้นะคะอีก400 เมตรเช่นเดียวกันนะคะก็จะถึงถนนเส้น 6030 เช่นเดียวกันนะคะถนนด้านหน้าแปลงนะคะของเราก็ปัจจุบันก็จะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะก็เป็นถนนที่กว้างที่รถยนต์สามารถ สวนทางเข้าออกได้นะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่เจ้าของนะคะได้ ถมดินเอาไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะแล้วก็จะมีด้านข้างเนี่ยนะคะอยู่ มีคลองไส้ไก่อยู่นะคะแล้วก็ได้ปลูกเป็นไม้ผลนะคะเป็นมะขามเทศเป็นกล้วยน้ำว้านะคะเป็นมะพร้าวนะคะ และก็จะเป็นพวกผักนะคะก็มีไม้ประดับบ้างนะคะก็ปลูกเป็นต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดแล้วนะคะมีด้านหน้านะคะกว้างอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยอยู่ที่50 เมตรนะคะด้านหน้าจะหันหน้ามาทาง ทิศตะวันออกนะคะส่วน ภายในแปลงนะคะก็จะถม ดินเอาไว้นะคะก็เป็นส่วนที่ จะสามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยมาสร้างบ้านได้นะคะจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะล้อมรั้วเป็นรั้วคอนกรีตแบบนี้นะคะเอาไว้นะคะก็สามารถที่จะมา ปรับปรุงนะคะมา ต่อเติมให้มันสมบูรณ์แบบได้นะคะก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะภายในแปลงก็ จะถมดินเอาไว้เนี่ยประมาณเนื้อที่ก็ประมาณ150ตารางวานะคะส่วนที่ถมดินเอาไว้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะเนื้อที่อยู่ที่2ไร่กับ38ตารางวานะคะเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะคะในราคา 800,000 บาทนะคะก็เป็นราคาที่สามารถที่จะผ่อนจ่ายได้ภายใน1ปีตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะก็ไม่มีดอกเบี้ยนะคะไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ ผ่อนจ่ายเป็นงวดๆได้ถึง12งวดนะคะก็ภายใน1ปีนะคะ สำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนที่ถมแล้วนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำนะคะอยู่ ตรงท้ายแปลงนะคะสระน้ำก็จะเป็นสระที่เราสามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อใช้ ในการเกษตรได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ นำปลามาปล่อยได้นะคะ ก็เป็น สระน้ำที่ มีเนื้อที่อยู่ที่2งานนะคะ หรือ200ตารางวานะคะตอนนี้ก็มีปลาอยู่เยอะมากเลยนะคะ ก็ปลาชุมอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ปลาดุกปลานิลนะคะ ก็เป็นปลาหลากหลายชนิดนะคะ ปลาทับทิมปลาตะเพียนนะคะ ก็มีปลาอยู่ด้วยนะคะ ภายในสระน้ำนะคะ ค่ะส่วน ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่50นะคะ มีความลึกความยาวนะคะอยู่ที่80เมตรนะคะ ก็จะมีของไส้ไก่อยู่ตลอดแนวตั้งแต่หน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ บนคันคลองนะคะ ก็จะปลูกเป็นต้นมะขามเทศนะคะ เป็นมะขามเทศพันธุ์ดีนะคะขอบสระอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เป็นไม้ยืนต้นแล้วก็มีเป็นปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้นะคะ แล้วก็ จะมี เสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ก็ สามารถที่จะ ขอ ขยายเขตไฟมีเสาไฟแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มาสร้างบ้านแล้วก็ขอ ไฟเข้ามาใช้ได้เลยนะคะ เสาเนี่ยมีพร้อมแล้วนะคะ และท้ายแปลงก็จะมีเป็น ระบบประปาเอาไว้แล้วนะคะ มีสิ่งปลูกสร้างมีที่อยู่อาศัยแล้วเราก็สามารถที่จะขอใช้ น้ำกับไฟได้เลยนะคะ เป็นที่ดินที่เราได้รังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะมีหมุดของกรมที่ดินนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ อยู่ครบทุกด้านของแปลงที่ดินเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงนะคะ ท้ายแปลงนะคะก็จะมีแนวเขตก็จะเป็นล้อมเป็นรั้วลวดหนามนะคะ มีรั้วลวดหนามแล้วก็จะมีไม้ยืนต้นที่เป็นต้นยูคาลิปตัสต้นใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ ใช้งานได้แล้วนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะสำหรับต้นยูคาลิปตัสที่อยู่ด้านท้ายแปลงค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นท่อประปานะคะ วางระบบประปามาแล้ว แล้วก็จะมีเสาไฟอยู่แบบนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจแปลงหนึ่งเลยนะคะ ก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอบัวใหญ่มาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอนะคะ อยู่ใกล้กับ ที่ว่าการอำเภอเนี่ย 4 กิโลนะคะ ตลาดสดบัวขาวนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ ธนาคาร โรงพยาบาลบัวใหญ่นี่ก็อยู่ห่างแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ก็จะมีหมุดของ กรมที่ดินนะคะ ก็มี หมุดครบทุกด้านนะคะ ก็จะมีเสาคอนกรีตนะคะ ก็จะฝังอยู่คู่กับหมุดของ กรมที่ดินนะคะ ก็แนวเขตชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นยูคานะคะ ก็จะอยู่ ในภายในแปลงนี้ก็ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ อันนี้นะคะก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลย ค่ะ อันนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับที่นานะคะ ของเรานี่ก็จะเป็น บริเวณคันคลองไส้ไก่ตรงนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ แล้วก็คันคลองนี้ก็จะเป็นแนวเขตของเรานะคะ ก็จะมีต้น มะขามเทศนะคะ ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ อยู่ใกล้กับวัดนะคะ อยู่ใกล้วัดและโรงเรียนบ้านหนองแจ้งใหญ่ ใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมาเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่มาเนี่ยก็ 1 กิโลเมตรนะคะ จะเดินทางไปยังขนส่ง จังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่นะคะ จะไปยังสถานีรถไฟบัวใหญ่เนี่ยก็ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็อยู่ใกล้ตัวอำเภอบัวใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวอำเภอบัวใหญ่นะคะ ก็จะอยู่เยื้องมาทาง อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตโคราชนะคะ แต่จะอยู่ค่อนมาทางขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นก็จะห่างจากเราไป ก็ประมาณ 35 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับตัวเมืองโคราชนะคะ ก็อยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณ 80 กิโลเมตรนะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่สูงนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 173 เมตรนะคะ ส่วนคันคลองนะคะ ก็จะมีความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตร ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คลองไส้ไก่นะคะ เป็นความกว้างของคลองไส้ไก่นี่อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะคะ ส่วนคันคลองที่มีต้นไม้ผลที่ปลูกไว้แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะคะ เราสามารถที่จะ นำต้นผลไม้อื่นๆมาปลูกแซมได้นะคะ ปลูกเสริมได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจแปลงหนึ่งนะคะ ที่มีทำเลดีนะคะ เป็นที่ดินที่ จะมาเปิดเป็นกิจการค้าขายได้ด้วยนะคะ มาทำเป็น ขายร้านขายของชำได้จะมาทำเป็น สวนอาหารนะคะร้านจุดเช็คอินคาเฟ่นะคะ ร้านกาแฟเนี่ยก็ได้นะคะเนื่องจากบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะเป็นบรรยากาศที่โล่งๆนะคะเป็นวิวทุ่งนาเลยนะคะก็รอบๆแปลงของเรานะคะก็จะเป็นทุ่งนานะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเลยนะคะก็ไม่แออัดนะคะเป็นอยู่พื้นที่ที่อยู่ติดกับชุมชนแต่ไม่แออัดนะคะก็มีบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้นะคะที่เราเห็นค่ะ ก็ขายยกแปลงนะคะอยู่ที่800,000 บาทนะคะเนื้อที่อยู่ที่2ไร่38ตารางวานะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะไม่ติดภาระใดๆสามารถผ่อนจ่ายได้ภายใน1ปีนะคะหรือผ่อนจ่ายได้12งวดเลยนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะก็เป็นที่ดินที่เจ้าของพัฒนาพื้นที่เอาไว้บางส่วนแล้วนะคะก็มาเพียงแต่มาปลูก สิ่งก่อสร้างของเรานะคะมาทำความสะอาดมา ทำเสริมนิดๆหน่อยๆนะคะก็ไม่ต้องลงทุนมากนะคะก็ ถือว่าเป็นที่ดินที่น่าสนใจแปลงหนึ่งนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 ค่ะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร 0814133164 ค่ะค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ